ธีการต้มน้ำปลาร้านะคะ ที่จะต้มไปในน้ำเดือดนะคะ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใช้กระชอนนะคะ เพื่อเป็นการกรองนะคะ เป็นการ กรองเอาก้างปลาร้าออกไปนะคะ วิธีการต้มปลาร้าให้หอมนะคะ ให้เนื้อเนื้อปลาร้าเขายังยังที่แบบไม่ออกจากก้างหมดนะคะ จะทำให้ปลาร้าเราหอมนะคะนะคะ เราจะเอาแค่ประมาณนี้นะคะ ปลาร้าของเราจะหอมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เตรียมเครื่องที่จะต้มปลาดุกต้ม น้ำปลาร้านะคะ ก็มีเราใช้หอมใหญ่แทนแทนหอมแดงนะคะ แล้วก็มีพริกหยวกนะคะ มีปลาดุก มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีมะเขือเราอยากใส่มะเขือด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นผักชีกับต้นหอมที่เราก็ต้มน้ำปลาร้าเสร็จเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เครื่องสมุนไพรของเราก็จะส่งกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราก็เอาปลาดุกเราใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาดุกที่เราล้างแล้วนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเรานะคะ เราหั่นแช่น้ำมะเขือเราจะไม่ดำนะคะ เพื่อนๆ พริกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะคะ คนสักเล็กน้อยก่อนนะคะ เพื่อให้ผงปรุงรสเราละลายนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ รอให้ผักเราสุกนะคะ ก็จะเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุกค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาดุก ต้มน้ำปลาร้าของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีปลาดุกเราชิ้นใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าปลาสดนะคะ เนื้อเขาจะปูดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ปลาสดๆนะคะ นี่ค่ะนะคะ เราก็ต้มให้ผักเรา เอ่อสุกตามที่ชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลาสดนะคะ เนื้อเขาจะ ดันออกมานูนๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าของเรานะคะ เสร็จพร้อมรับประทานแล้ว วิธีปรุงนะคะ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะคะ เราก็เอาพริกป่นนะคะโรยไปตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะคะโอ้ยหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปลาดุกต้ม ปลาร้าของเรานะคะ อร่อยอร่อยน่ากินแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลองทำทานดูนะคะไม่ยากเลยค่ะ